มา คุณแพรรี่พูดถึง ใครคะพูดมาพูดถึงเจ้าฟอร์ดพูดถึงเจ้าฟอร์ด แต่ว่าตอนนี้พูดในฐานะที่นางเป็นน้องชายนะก็พูดได้เป็นอดีตแฟนนะเป็นอดีตแฟนก็พูดได้แต่เราพูดมุมดีๆนะเราไม่ได้ไปพูดมุมว่าร้ายอะไรให้นางเราก็พูด <coughs> ข้อดี ข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสีย ซึ่งมันก็มีกันทุกคนนั่นแหละ ซึ่งมันก็มีกันทุกคนดิฉันก็มีนะไม่ใช่ว่าแต่เขามี <coughs> ขอบคุณสำหรับเค้กนะคะขอบคุณสำหรับเค้ก แต่ข้อเสียคือนางไม่พูด นางไม่พูดนางมีอะไรแล้วนางไม่พูดนางจะต้องรอให้เราแต่เราอะพูด เหมือนคบกันอย่างเงี้ยเวลามีปัญหานางก็จะใช้วิธีการนี้การเฟดตัวออกไปเงียบทุกครั้งเลยทุกครั้งเลย ปัญหาหนึ่งนะแต่ก่อนสมัยที่คบกันก็คือ นางไม่พูดไม่ยอมพูด ไม่ยอมพูดแล้วก็ใช้วิธีการเงียบหนี เงียบ เวลามีอะไรถ้าเราไม่ทักไปนางก็ไม่ทัก ไม่ทักไม่พูด เงียบ นางจะใช้วิธีการเงียบ แล้วก็ต้องรอให้เราเป็นคนเริ่ม ทุกครั้งเลย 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 นะตอนที่คบกันนะ <laughs> นางก็ใช้วิธีการเงียบ ไม่ทักไม่ถาม ไม่ทักไม่ถาม ไม่อะไรทั้งนั้น นาง นางยอมรับในไลน์เลยว่า เฮิร์ตมาก ไม่ถ้าเป็นดิฉันนะ ถ้าเป็นดิฉันนะถ้าสมมติว่าแฟนถ้าสมมติว่า แฟนพูดอะไรสมมติว่าแฟนมีสัญญาณส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่จะเลิกกับเราอะ ถ้าเป็นดิฉันนะ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะต้องทักหาแฟนดิฉันแล้วคุย ถ้าเป็นดิฉันนะ ดิฉันจะทักหาและดิฉันจะคุย แต่นางไม่ทำ แต่นางไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำแล้วก็เก็บความเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้เลือกที่จะเก็บความคิดไว้ทั้งๆที่ดิฉันรู้สึกว่ามันคุยได้แต่นางไม่คุยนางไม่ทำนางไม่คุย นางไม่คุย นางไม่คุย มันไม่ได้ใจร้อนไม่ได้ใจร้อนบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ใจร้อนถึงพูดตอนนี้ย้อนกลับไปก็ยืนยันได้ว่าไม่ได้ใจร้อนเพราะว่า สิ่งแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียว มันเกิดขึ้นหลายครั้ง ในลักษณะที่ดิฉันรู้สึกว่าเวลามีอะไรเนี่ยเวลามีอะไรต้องเป็นเราที่ต้องก้าวไปหาเขา แต่เขาไม่มี แต่เขาไม่มี moment ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะก้าวมาหาเราส่งข้อความมาถามเราสักคำหนึ่งก็ได้หรือว่าอะไรอ่ะไม่มี เขาเป็นคนแค่ว่า เขาจะเป็นคนลักษณะว่า ถ้าพี่คิดดีก็แล้วแต่พี่อะไรเงี้ยซึ่งดิฉันรู้สึกว่าถ้าคนรักกันอ่ะไม่เป็นดิฉันจะไม่ทำแบบนั้นถ้าสมมติเป็น feel ดิฉันนะต่อให้ดิฉันรู้สึกว่าแฟนดิฉัน มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับดิฉันไม่ว่าจะพูดหรือทำหรืออะไรที่ดิฉันรับรู้ได้ว่าเขา ไม่ว่าเขาจะงอนหรือเขาจะอะไรดิฉันจะถาม ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะถามโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องใหญ่ว่าถ้าเลิกกันแบบเนี้ยอย่างน้อยดิฉันก็จะต้องทักหา จะต้อง ยกหูจะต้องคุย จะต้องยกหูจะต้องคุย แต่นางไม่ทำ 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 แต่นางไม่ติดต่อนั่นแหละประเด็นคือดิฉันรู้สึกว่าไม่คนเราอ่ะคบกันคนเราคบกันมานานอ่ะมันจะต้องรู้นิสัยกันอย่างดิฉันกับฟอร์ดฟอร์ดมันก็ต้องรู้ว่าต่อให้ดิฉันเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะใจร้อน แค่ไหนก็ตามนะคะในมุมที่นางอาจจะคิดว่าดิฉันเป็นคนใจร้อนว่าดิฉันใจร้อนดิฉันเป็นคนแบบขี้วีนแต่ถ้าแค่คำเดียวอ่ะนางก็รู้เพราะว่าคบกันมานะแค่คำเดียวที่นางแบบ พูดกับดิฉันทักหาดิฉันพูดกับดิฉันหรือว่าอะไรกับดิฉันดีๆเนี่ย ดิฉันจะเป็นคนที่ดิฉันรู้สึกว่า ถ้าแฟนเขายังรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเราอยู่อ่ะไม่ว่าด้วยลักษณะของการพูดคุยหรือส่งข้อความมาหรืออะไรเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือ กลับไปคุยกับเขา กลับไปคุยกับเขากลับไปพูดกับเขาดิฉันจะรู้สึกแบบนั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้ามันเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆอ่ะ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ดิฉันจะเป็นคนแบบนี้ นิสัยกระเทย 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 มันก็จะประมาณนี้ นิสัยกระเทย ก็ขอแค่สักคำหนึ่งที่ถามไถ่ถึงเรา นะพูดดีๆกับเราใช้คำที่แบบเหมือนห่วงใยเราสักนิดนึงหรือ take care ความรู้สึกเรานิดนึงแบบไหนหรือยังไงก็ได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่า พร้อมที่จะกลับไปหาเขาได้ตลอดเวลาหมายถึงว่าถ้าสมมติหมายถึงว่าถ้ายังคบเป็นแฟนกันแล้วงอนกันอะไรแบบนี้นะถ้าสมมติว่าผู้ชายเขาทำให้เรารู้สึกว่าสักนิดนึงว่าเขายังแคร์เราอยู่ เขาแคร์เราอยู่เขายังรู้สึกมีความ take care เราอยู่ สักนิดหนึ่งก็ได้หรือให้เขารู้สึกว่าอันนึงนะที่ฉันบอกเลยนะคะมันเป็นจุดที่มันดิฉันถึงกับต้องมานั่งทบทวนคือดิฉันรู้สึกว่า ทุกครั้งที่มีปัญหาดิฉันไม่มีค่าพอที่จะให้เขาทักหาดิฉันเลยอ่ะ เนี่ยและดิฉันต้องมาตั้งคำถามแบบเนี้ยแล้วมันเหมือนกับที่พี่โอปอเคยพูดอ่ะ ถ้าใครสักคนหนึ่งทำให้เราตกอยู่ ในฐานะที่เราต้องมานั่งคิดว่าเราจะเอายังไงต่อดีอ่ะดิฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่สำหรับดิฉันไงมันหลายครั้งไงดิฉันแค่รู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลามีปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่า เราอยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกเราบ้างอ่ะเราจะถูกตอบสนองด้วยการนิ่งเฉยและเราไม่เคยมีค่าพอที่จะให้เขาทักมาถามเราไม่มีเลย ไม่มีเลย ตั้งแต่คบกันมา ไม่มี เขาไม่เคยทำให้เราเห็นนะ ตอนนั้นนะพูดถึงตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้ไม่ได้มีความโกรธความอะไรเขาแล้วไม่มีแล้วแต่พูดให้ฟังเหตุผลเฉยๆว่าพูดให้ฟัง เฉยๆว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงตัดสินใจแบบนั้นเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะคะไม่ใช่ว่ามันไม่มีที่มาที่ไป มันมีเหตุผล ก็เล่าให้ฟังเฉยๆถ้าอยากรู้นะ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น แค่นั้น ดิฉันน่ะนิสัยเหมือนแม่ดิฉันน่ะ ได้นิสัยแม่มาอย่างหนึ่งนะ สมัยก่อนดิฉันเป็นเด็กอะโอ้โหแม่เวลาพ่อแบบพูดไม่ดีให้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย แม่ฉันโดนทำร้ายด้วยนะสมัยเด็กๆดิฉันยังจำภาพได้ พ่อก็ชอบแบบทำร้ายแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ต่อให้โกรธขนาดไหนนะแม่ต่อให้โกรธขนาดไหนต่อแบบให้งอนขนาดไหนถ้าแบบ พ่อคุยดีด้วยคำเดียวก็คือลืมเลยหายหมด หายหมด ดิฉันได้นิสัยแม่มา ดิฉันก็ได้นิสัยแม่มา แต่ถ้า เงียบหายไปเลยก็เงียบได้ก็หายไปเลยแล้วก็หายให้เห็นจริงๆแบบที่เคยพูดว่าไม่ใช่เคยพูดก่อนแล้วนะด้วยนะไม่ได้ว่า ไม่เคยไม่รู้ว่าดิฉันพูดไปหรือยังแต่ว่าดิฉันน่ะเคยพูดดิฉันบอกว่า อย่างนี้ดิฉันบอกว่า เธออาจจะคิดว่า ทุกครั้งที่เวลามีปัญหาหรือมีอะไรอ่ะ เขา ยังไงเขาก็ต้องทักหาเธอ ยังไงเขาก็ต้องทักหาเธอเขาก็ต้องทักมาคุยกับเธอเขาก็ต้องมาง้อเธอหรืออะไรใช่เธอคิดถูกพูดกับนางอย่างนี้เลยนะพูดแบบนี้เลยดิฉันพูดแบบนี้เลยฉันบอกว่าเธอคิดถูกนะ เธอคิดถูกเธอคิดถูกเลยเพราะว่า ฉันทำแบบนี้ได้ฉันจะทำแบบนี้ได้เธอคิดถูกเพราะว่า ตอนนี้ฉันรักเธออยู่ฉันทำได้ ต่อให้ฉันต้องเป็นฝ่ายโดยที่แบบเอาเงียบไป2 วัน 3 วันแต่ที่สุดท้ายแล้วเพราะความรักอะยังไงฉันก็ทักหาเธออยู่เพราะฉันยังรู้สึกรักเธออยู่ เธอเป็น number one เธอเป็น number one ในชีวิตฉันยังไงฉันก็ จะทักหาเธอไม่ว่าใครผิดใครถูกหรือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ทุกครั้งที่มีคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบไป จะเป็นฉันที่ทักหาเธอ เสมอ จะเป็นฉันที่ส่งข้อความหาเธอจะเป็นฉันที่ทักหาเธอเสมอเพราะว่า ฉันยังรักเธออยู่ แต่ดิฉันก็บอกนะ แต่มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะถ้าวันหนึ่ง ความรู้สึกที่ว่ารักแบบนี้มันไม่มีแล้ว ดิฉันก็บอกแบบนี้นะไปถามนางได้ว่าดิฉันพูดหรือเปล่าดิฉันพูดแบบนี้ว่า แต่ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะความรู้สึกที่ว่า มันเคยรักมากๆแบบนี้มันไม่ได้มีไปแล้วอ่ะ ไม่กลัวเหรอว่าถ้าวันหนึ่งความเงียบที่มันเคยเงียบแบบนี้มันจะทำให้เรา หายไปจากกันจริงๆเลยนะ มันจะทำให้เราหายจากกันไปจริงๆเลยนะไม่กลัวเหรอ ดิฉันเคยพูดกับนางนะไม่กลัวเหรอ ฉันก็บอกว่ายังทำได้เขาทำแบบนี้ได้นะเพราะว่าเขายังรักตัวเองอยู่ เขายังรักที่รักอยู่ พี่ถามนั่นพี่ เรียกที่รักทุกคำ ที่ฉันเรียกแฟนดิฉันนะที่ฉันเรียกที่รักทุกคำถ้าแบบไม่ได้คุยเล่นนะถ้าคุยแบบจริงจังนะ เรียกที่รักทุกคำ เรียกที่รักทุกคำ เรียกที่รักทุกคำโกรธขนาดไหนงอนกันขนาดไหนก็เรียกที่รักทุกคำเอาไม่ใช่ไปดูไลฟ์ก่อนๆที่ไลฟ์เคลียร์กันเรื่องตอนนั้นที่ว่าถอดเสื้อถอดอะไรเรียกที่รักทุกคำ เรียกที่รักทุกคำ ต่อให้โกรธกันขนาดไหนงอนกันขนาดไหนอะไร ก็เรียกที่รักทุกคำ เรียกที่รักทุกคำ ก็บอกว่างอได้งอได้ ต่อให้รู้สึกว่า อะไรอ่ะจะใช้คำว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละมันเรื่องเดียวเรื่องนี้แหละ มันมีแค่เรื่องเดียวเรื่องเนี้ยที่มันคุยกันไม่เข้าใจกันมันเป็นเรื่องที่ มันคุยกันไม่เข้าใจกันแล้วมันก็เลยแบบ ซ้ำๆมันก็เลยแบบซ้ำๆ คนเราอ่ะต่อมันจะรักคนอื่นมากมายขนาดไหนตัวที่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องสมเพชตัวเองนะ จริงๆนะดิฉันไม่อยากจะใช้พูดว่าบริสุทธิ์ท้ายแล้วมันก็รักตัวเองนะแต่สำหรับดิฉันนะต่อให้มันจะ รักคนอื่นขนาดไหนนะโดยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องนึกถึงตัวเองมันก็มานั่งสมเพชตัวเองว่า โอ้จะทำแบบนี้ไปได้ถึงเมื่อไหร่ จะยอมทำแบบนี้ไปตลอดแล้วไม่สมเพชตัวเองเหรอ ไม่สมเพชตัวเองเหรอ นั่นแหละ มันเหนื่อยเกินไปอ่ะมันแค่มารู้สึกว่า ทุกครั้งเลยแล้วทุกครั้งเลย ทุกครั้งเลยเหรอ มันแค่รู้สึกแค่เนี้ยมันมีความรู้สึก เราเหรอทุกครั้งเลยเหรอ ต้องเป็นเราทุกครั้งเลยเหรอ มันก็ เลยแบบ ต้องมันก็จำเป็นต้องตัดใจอ่ะแต่ว่ามันก็ตัดใจพร้อมกับมันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเกลียดก่อนหรือว่าอะไรนะลึกๆอ่ะลึกๆคนมันอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหม คนมันคบกันมานานลึกๆมันก็มีความรู้สึกรักนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าไม่รักหรือว่า มันเป็นความรักที่มัน ความรักมันมีแต่ว่าเหตุผลมันเยอะกว่าความรักไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยเลือกที่จะต้องเชื่อเหตุผลว่าอะไรมันเป็นไปได้อะไรมันเป็นไปไม่ได้ นั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวนะดิฉันเป็นคนไม่เอาความเห็นคนอื่นมาต่อให้ดิฉันจะฟังคนอื่น คนอื่นมีสิทธิ์แนะนำดิฉันได้ว่า คนอื่นมีสิทธิ์ที่จะแนะนำดิฉันได้ว่าดิฉันควรเดินหน้าถอยหลังหรือว่าอะไรแต่ที่สุดท้ายแล้วดิฉันเคารพความรู้สึกตัวเองดิฉันเป็นคนเคารพความรู้สึกตัวเอง ความคิดเห็นคนอื่นไม่สามารถบงการความคิดดิฉันได้หรอกต่อให้ดิฉันจะรับฟังดิฉันก็รับฟังเพื่อประกอบความคิดเห็น แต่ดิฉันไม่เคยใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นมาบอกว่าควรเป็นแบบนั้นหรือควรเป็นแบบนี้ไม่ดิฉันไม่สนใจ ดิฉันไม่สนใจต่อให้ใครจะมาว่าดิฉันมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบยังไงเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดอีกแล้วเหรอโน่นนี่นั่นดิฉันไม่ฟังหรอกมันพูดก็พูดไปสิมันไม่ได้มารับผิดชอบชีวิตเราดิฉันไม่สนใจหรอก ปากคน ร้อยคนก็ร้อยปากเราไม่สามารถเอาชีวิตเราไปฝากไว้บนลมปากคนอื่นได้หรอก เราต้องศรัทธาและเราต้องเชื่อมั่น ความรู้สึกนึกคิดตัวเอง อะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้เราเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ค่อยๆใช้ชีวิตไปแล้วเราก็เรียนรู้กับมันไปด้วย ผิดถูกเราเป็นคนเรียนรู้เอง ผิดถูกเราเป็นคนเรียนรู้เองรับผิดชอบเอง นะถ้าเราใช้ชีวิตโดยที่เราสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อะไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก ไม่ต้องสนใจอะไรหรอกใครจะพูดอะไรให้เขาพูดไปเถอะ ให้เขาพูดไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ได้มามีส่วนรับผิดชอบชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้มีส่วนมารับผิดชอบอะไรกับชีวิตเรา เราโตแล้ว เราโตแล้วเรารับผิดชอบชีวิตตัวเราได้ค่ะ
<chuckles>
Cosa hai mangiato?
Un mela.
เราโตพอที่เราจะรับผิดชอบชีวิตเรา
Ah, mela.
Mm.
ได้ ไม่ว่าเราจะทำผิดทำถูก
Sì. Mm.
<coughs> เรารับผิดชอบได้
No,
ใช่ไหมพี่วันชา แม่ดิฉันเอ็นดูทุกคน แม่ดิฉันไม่เคยรังเกียจนะ ไม่เคยรังเกียจผู้ชายที่ดิฉันคบหานะ แต่แม่จะรู้ว่า คนนี้น่ารักคนนี้ไม่น่ารัก แต่แม่เขาเป็นคนแบบ แม่เขาดี ต่อให้เขาจะบอกว่า คนนี้ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นน่ะแต่ถ้าเราเลือกจะชอบคนนี้แม่เขาก็ดี แม่เขาเป็นอย่างนี้ แม่เขาไม่ค่อยวุ่นวายแม่เขาไม่ค่อยก้าวก่าย แต่เขามีแต่แนะนำ ประมาณว่าลูกรักใครแม่ก็รักด้วยประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าแม่เขาเห็นว่าคนนี้ไม่ค่อยจะโอเคจริงๆเขาก็แค่จะเตือนเฉยๆเขาก็จะอย่างมากเขาก็เตือน แค่นั้น แต่เขาไม่ค่อยจะวุ่นวาย เขาไม่ค่อยจะวุ่นวายสวัสดีครับพี่คนสวยสวัสดีค่ะ Love me love my dog รักฉันรักหมาฉันด้วย ไปก่อนนะคะฝันดีค่ะฝันดีค่ะคุณสกายใครใจดีส่งดอกไม้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ส่งของขวัญมานะคะส่งของขวัญมานะคะ ส่งของขวัญมานะคะ จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้มันอยู่ที่ เหตุปัจจัยค่ะมันอยู่ที่เหตุปัจจัย มันอยู่ที่เหตุปัจจัย เข้าใจไหมคะมันอยู่ที่เหตุปัจจัย มันอยู่ที่เหตุปัจจัยอ่ะ มันมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้มันเป็นไปได้หรือเปล่า มันมีเหตุปัจจัยมันมีเหตุปัจจัยที่มันจะทำให้มันเป็นไปได้หรือเปล่า ตอบคำถามแทนมีคนตัดทิปแล้ว ไอความน่ารักอะมันคนละมุมค่ะ มันคนละมุม มันคนละมุมมันคนละบริบท เข้าใจไหมคะ มันคนละบริบทกัน ใช่ไหม มันคนละบริบทกันคุณเข้าใจคำว่ามันคนละบริบท เข้าใจไหม เข้าใจไหม ความน่ารักความสดใสทุกคนก็มีหมดแหละ ทุกคนก็มีหมด ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะทุกคนก็มีหมดมุมน่ารักมุมสดใส ใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็มีหมด คุณก็มี พวกคุณก็มี ขอบคุณสำหรับเอลของ เอลของซานต้านะคะขอบพระคุณค่ะ จริงค่ะ ขอบคุณเอลของซานต้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ส่งให้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หมีนะคะ ตัวจริงน่ารัก ใช่ค่ะพี่วันชัย ก็ให้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็หนีกันไม่พ้นหรอกค่ะเชื่อว่าแบบนั้น พี่แพรรี่น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณเอลของซานต้านะคะขอบพระคุณค่ะใจดีส่งของขวัญให้ได้นะคะวันนี้มาดึกนิดนึง วันนี้มาดึกนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตีแบตเสร็จยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปอาบน้ำวันนี้ต้องอาบน้ำเพราะว่าเหงื่อออก ไปเดินงานตากสินมาด้วยนะป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปงานตาก